ค่ะเดี๋ยวพิมจะพาไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสืออายุกว่าร้อยปีนะคะ ข้างๆสวนสวนสมเด็จย่านะคะ พิมพ์มาถึงแล้วนะคะศาลเจ้าพ่อเสือพาพาไปไหว้ด้านในกันเลยค่ะขอพรค่ะปะ เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์จะไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนบูชาเจ้าพ่อเสือที่นี่นะคะ พี่คะ อ่ะมีเอาชุดละห้าสิบเก้าบาท
ชุดห้าสิบเก้าเนาะ
ค่ะที่นี่มีหลายชุดให้ซื้อนะคะแต่ว่าพิมพ์เอาชุดห้าสิบเก้าบาทค่ะ ศาลเจ้าพ่อเสือนะคะจะมีจุดไหว้ทั้งหมดจุดธูปนะคะขอพรทั้งหมดหกจุดนะคะจุดแรกนะคะคือเทพฟ้าดิน จุดที่สองนะคะคือศาลเจ้าพ่อเสือ จุดที่สามนะคะก็คือเทพเจ้าทุกพระองค์จุดที่สี่นะคะก็คือพระชัยมงคล จุดที่ห้านะคะก็คือ ใส่เอี๊ยะจุดที่หกนะคะก็คือเทพประตูซ้ายขวาค่ะ ภายในศาลเจ้าพ่อเสือนะคะก็จะมีกระดูกปลาฉนากนะคะทั้งหมดอยู่สามชิ้นด้านในเลยนะคะ ก็มีอันใหญ่สุดนะคะแล้วก็มีที่ผูกโพแดงนะคะแล้วก็โพแล้วก็ สีเขียวสีเหลืองนะคะ ปราณแทนองค์ศาลเจ้าพ่อเสือ ศาลเจ้าพ่อเสือที่เนี่ยอายุกว่าร้อยกว่าปีแล้วนะคะก็ สามารถขอในเรื่อง ทุกอย่างประสบความสำเร็จได้หมดเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีเต่าค่ะ เต่านี่นะคะก็จะขอในเรื่องสุขภาพให้แข็งแรงเวลาขอนะคะให้รูปหลังเต่าค่ะ แต่หัวไป หลังเลยนะคะสามครั้งค่ะ ถ้าจะขอเรื่อง เรื่องเงินทองให้ให้รูปเข้านะคะสามครั้งค่ะ อันนี้คือความเชื่อนะคะ เรื่องปาฏิหาริย์ที่ศาลเจ้าพ่อเสือนะคะในสมัยก่อนเนี่ยละแวกแถวเนี้ยบ้านเรือนเป็นไม้สองชั้นหมดเลยนะคะแล้วเกิดไฟไหม้รอบบริเวณเหล่านี้บ้านเรือนโดยไฟไหม้หมดแต่ศาลเจ้าพ่อเสือนะคะซึ่งเป็น เป็นศาลเจ้าไม้แล้วก็มีผ้าแพรไม่ได้รับผลกระทบจากการไฟไหม้เลยแม้แต่อย่างเดียวทำให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดความศรัทธาศาลเจ้าพ่อเสือที่นี่นะคะ อันนี้คือภาพถ่ายเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะคะศาลเจ้าพ่อเสือที่เป็นไม้นะคะดูความเก่าแก่ของท่านนะคะเป็นเอกลักษณ์ของศาลเจ้าจีนมากๆเลย ค่ะ อี พี นี้นะคะก็มาไหว้ศาลเจ้าพ่อเสืออายุกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะคะอยู่ถนนสมเด็จเจ้าพระยาซอยสามติดกับสวนสมเด็จย่านะคะก็งานเป็นศาลเจ้าพ่อเสือที่อยู่ในแหล่งชุมชนแถวนี้นะคะก็ยังไงก็เชิญทุกท่านมาไหว้กราบขอพรท่านได้นะคะ อี พี นี้ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ